สวัสดีครับมื้อนี้พามากินหมูกระทะอีกแล้วครับร้านใหม่หมูกระทะบุฟเฟ่ ร้านฟีฟ่าครับมื้อนี้ หมูกระทะ บุฟเฟ่ครับ ร้านฟีฟ่าหมูกระทะบุฟเฟ่ครับ นี่ครับ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับผม99 บาทครับมื้อนี้ มากิน149ครับมากินราคา99 บาทครับอยู่แถวหน้าโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนทุ่งศรีเมียงประชาวิทย์นะครับผม ครับ นี่ครับผม ตรงข้ามโรงเรียนทุ่งศรีเมียงประชาวิทย์ครับในเมืองกาฬสินธุ์ผมครับ ครับ บรรยากาศครับผม <laughs> สุดยอดขนาดครับบรรยากาศแต่ว่ากับว่ามันกับบ่ปานใดครับแต่ว่าก็กินได้ครับก็ถือว่าใช้ได้เอามากินราคาถูกครับ บาทที่นี่หลังจากที่กิน149 บาทแล้วมากินราคาถูกครับ ลองเบิ่งเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนะ เดี๋ยวพาแวะกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ครับ ร้านแต่ละร้านนี่เปลี่ยนร้านใหม่ไปเรื่อยครับ99 บาทเลยพี่
ที่มาจากคนจ้ะ
มาผู้เดียวไหม
ร้านเลือกตัวเลย
ฮะ
เลือกตัวเลย
ก็เหลือข้างนอกข้างนอกนั่นไปแล้ว นั่น
เอาเป็นเครื่องดื่มอย่าง
แม่น เอาเครื่องดื่มไอ้น้ำเปล่านั่นละมันนี่มันได้แถมน้ำเปล่าหรือซื้อต่างหากครับ
ซื้อต่างหากค่ะ
บ่อ๋อโอเคเอา
แยกน้ำค่ะ
น้ำมันคือว่าซื้อต่างหากเอาแต่น้ำแข็งได้แม่นบ่
ได้
จักบาทน้ำแข็งอย่างเดียว
น้ำแข็งอ่ะ20 บาท
ฮะ
น้ำแข็งถังละ20
เอาแต่น้ำแข็งอย่างเดียว
ค่ะ มาคนเดียว
ครับ คนเดียวแค่นั้นแหละ โอเค อย่างกี่ไรก็สิประหยัดก็ราคา149 บาทครับเอามาเบิ่งนอกเหนือจากนี้นี่คือตำบักหุ่งนะครับเนาะ ครับ <laughs> สงสัยว่าสิตำกินได้อยู่มันเถอะแต่ว่าเดี๋ยวสิลองถามเบิ่งก่อน อันนี้มันอาจจะเป็นของแถมมั้ง แจมเนาะ ความคิดผมว่าด้วยนี่ นอกจากนี่อันนี้เป็นของหวาน ร้านนี้ผมบอกเลยนะครับร้านนี้ ครับคือผมท่านได้เคยมากินอยู่ ร้านนี้ ผมเปลี่ยนกินร้านใหม่ไปเรื่อยตัวร้านนี้ท่านได้เคยมากินเด้นี่ผมขอบอกเลยครับท่านผู้ชมครับร้านนี้ผมเว้าอีหลีท่านได้เคยมากินอยู่ เว้าพื้นร้านนี้ครับกะคือยังผมว่าแหละครับ ร้านนี้ความพิเศษก็ดีงั้นก็มี Wi-Fi มีสัญญาณ Wi-Fi อยู่เนาะ โอเค อันนี้สิโอ้ยเป็นตาไลฟ์สดอยู่นี่ทางเฟซแต่ว่าบ่ไลฟ์หามันล่ะครับบ่เป็นหยังอันนี้ก็คือว่าล่ะครับ นี่ส่วนของเพิ่นเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะจัดผักไปก่อนครับจัดผักใส่กระตากัน บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยนายอั๋นก็กินตั้งแต่อัน แนวเก่าที่กินแต่เนื้อย่างนี่ว่าซั่น บางคนก็สิคิดจั่งซี้เนาะครับก็มันก็ผมก็อยากอันใดก็กินอันนั้นแหละครับก็ขอโทษหลายๆเพราะว่า บ่ได้กินของใหม่ไปเรื่อยก็ ของใหม่ก็สิกินอยู่ล่ะครับอาหารเช้าแต่ว่ายามมื้อแลงมาช่วงบ่าย4บ่าย5มันก็มากินเนื้อย่างนี่ล่ะ ช่วงบ่าย4บ่าย5โมงก็เลยก็จั่งใดก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ของพวกนี้มันกินฟรีเลยครับพี่ตำบักหุ่ง ของหวานอ๋อโอเค ของหวานตำบักหุ่งกินฟรีเลยครับเพิ่นว่า ตอนนี้นะครับเพิ่นก็เสิร์ฟถังน้ำแข็งมาให้เราแล้วกับแก้วน้ำนะครับอันนี้ เสียเงินอยู่เด้อครับนี่มันบ่คือจั่งร้านที่ผมไปกิน ร้านไอ้ดังๆ ไอ้หมูกระทะบุฟเฟ่ต์เด้อครับต่างกันร้านดังๆหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ร้านนั้นที่ผมไปกินมื้อนั้นก็ คือเพิ่นฟรีครับน้ำเพิ่นฟรี แต่ว่าอันนี้บ่มีฟรีครับ เพราะว่าอันนี้ต้องซื้อครับน้ำแข็ง20 บาทเด้อนี่ ราคา20 บาทน้ำแข็งนี่ ผมสั่งน้ำแข็ง พอดีก่อนสิสั่งน้ำแข็งมาผมบ่สั่งน้ำนำเพราะว่าอันนี้มันสิละลายเป็นน้ำแล้วเรายังเทน้ำลงใส่แก้วนี่ครับต้องใช้ความฉลาดจักหน่อย <laughs> มันก็เดี๋ยวมันละลายมันเป็นน้ำเราก็เทใส่แก้วเลยมันก็กินได้คือเก่าเราบ่ต้องสั่งน้ำเป็นขวดยากต้องใช้ความฉลาดต้องใช้มันสมองจักหน่อย เราตักเอาผักมาแล้วเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเรา เข้าไปเอา หยังอีกจักหน่อย คือตักเอาเนี่ยเอาหยังเนาะพอดี เราก็บ่อยากรบกวนให้เพิ่นเสิร์ฟมาให้ธรรมดา เจ้าของร้านเพิ่นบ่เสิร์ฟมาให้แล้วเราต้องไปตักเอาเองซุมเนื้อซุมหยัง ขายดีบ่พี่
ก็ พอได้ครับขายให้เน้นขายให้เด็กน้อยนักเรียนครับ
อ๋อเน้นขายให้เด็กน้อยนักเรียนเนาะเอาใจเขาเนาะ
ครับราคาถูกครับ
ก็เลยขาย99 บาทผมเคยไปกินอีกร้านหนึ่งอยู่ราคา99 บาทนะ ร้านนั้นผมก็กินมาแล้วล่ะมันร้านอิหยังจำบ่ได้อยู่รอใกล้ๆโรงเรียนอนุกูลลาลี เป็น เคยไปกินอยู่ร้านนั้น99 บาท อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้ครับผมว่าเพิ่นอยู่บ้านหนองบังครับเพิ่นอยู่ใกล้ๆบ้านผมครับ อันครับอยู่ใกล้บ้านปากทางฮี่บ้านเกิดผมครับเจ้าของร้านผู้นี้ครับ
ฝากร้านนะครับ
เพิ่น นะอะไรครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับได้ครับได้กับฝากแต่ผู้ใดแวะมาทางนี้ก็มากินน้ำเพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ ครับคันมันอยากกันเลยราคา99 บาทร้านฟีฟ่าครับเพิ่นสิติดป้ายไว้หน้าร้านอยู่ดอกครับ ร้านฟีฟ่า ครับผม จังได๋ก็ท่านผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดจะมักแวะมากินก็มากินเนี่ยย่างก็มากินครับผู้ใดมากินหมูกระทะ ร้านเพิ่นก็ตรงข้ามโรงเรียนทุ่งศรีเมืองประชาวิทย์นั่นล่ะครับผมเนาะครับเนาะ ครับก็ยังผมถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นั่นล่ะครับ ครับก็มาตักเอาก่อนเนาะ ตตักเอาเนี่ยเนาะ นี่ส่วนของมันครับต่างๆครับ คลิปอาจสิยาวไปหน่อยก็ขออภัยด้วยครับเด้อ เพราะว่ามันก็คือว่าล่ะส่วนอื่นก็บ่กินดอก มีหลายอย่างอยู่นะ นี่หยังตับบ่นี่ <laughs> กินแต่เนี่ยอย่างเดียว <coughs> ก็ได้มาแล้ว เนี่ยเฮา ครับมาแล้วเฮาก็ได้น้ำซุปเพิ่นก็เสิร์ฟมาแล้วครับบัดนี้เฮาได้ครบแล้วเฮามากินกันเลยครับ ตักเอาน้ำจิ้มครับเมื่อกี้มันลืมเอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีแค่รสเดียวครับ
แม่นค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มมันมีรสเดียวครับ เออ
สูตรเด็ดของร้าน
แต่ว่า <coughs> มันเป็นสูตรเด็ดของร้านว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าส่วนมากผมไปกินร้านเนื้อย่าง <coughs> ส่วนมากผมเห็นแต่น้ำจิ้ม3รสอันนี้ร้านนี้มีรสเดียวครับ มีแค่น้ำจิ้มตัวนี้ตัวเดียวแหละเพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นหยังกินได้คือเก่าแหละครับผม ลืมใส่ฮอดน้ำซุปบัด ไม่คิดพ้ออันนี้ เอ้ย รสชาติใช้ได้ครับ ถือว่าแซ่บอยู่ ครับอันนี้เป็นถ้วยจานที่สองครับเดี๋ยวผมกินจานแรกหมดไปแล้วครับ ก็เป็นจานที่สองครับ จานที่สองแล้ว ครับ ถือว่าสุดยอดครับแซ่บอยู่ครับร้านนี้99 บาทนี่ร้านนี้คุ้มอยู่ครับ ร้านฟีฟ่า แต่ว่าหมด จาน <laughs> หมดจานนี่นะสิโอเคอิ่มพอดี กินหมูกระทะส่วนมากกินบ่เกิน2จานครับ จานแรกบ่อิ่มตักอีกจานนึงแต่ว่าแล้วแต่ยามอยากกันยามอยากคักก็ เกิน2จานไปอีก 3-4 จานก็มีบางเที่ยกันอยากคักๆ ครับก็ สุดท้ายแล้วครับใกล้สิหมดแล้วครับผม นะครับผม <laughs> กินหมดนี่ก็สิออกแล้ว ทุ่มกว่าๆแล้วครับผมค่ำแล้วบรรยากาศค่ำแล้วกินหมดนี่ก็สิพอแล้วครับโอ้ นี่ล่ะน้ำซุปเที่ยวที่สองเขาเจ้ามาให้อันแรกที่แรกหมดไปแล้วสั่งเพิ่นมาอีกน้ำซุปครับ เที่ยวที่สอง <laughs> อันนี้เป็นมันมันซื่อๆผมจะบ่กิน มันเป็นแค่น้ำมันมันซื่อๆครับ บรรยากาศในร้านครับค่ำแล้วเด้อนี่ครับนี่ เขาหานี่ก็สิ6 โมงแลงกว่าแล้วทุ่มหนึ่งกว่าๆแล้วครับ บรรยากาศครับผม คนก็เริ่มทยอยเข้ามากินนะครับผม ครับ คนเริ่มทยอยเข้ามากินในร้านเพิ่นแล้วครับ ตอนแรกๆก็แม่นผมนี่ล่ะเป็นคนเข้ามากิน ก่อนหมู่ครับ ช่วงกลางเว็นนี่ครับผม คือผมมากินก่อนหมู่เลยประเดิม แบบว่า เขาหาบ่าย 5 โมงกว่านี่ผมเข้ามาเป็นคนแรก บัดนี้ภายหลังมาคนก็ทยอยทยอยเข้ามากินเรื่อยๆครับ เริ่มค่ำมาเรื่อยๆคนก็ทยอยเข้ามากินทีหลังผม ที่ยังเห็นเนี่ยแหละครับ วังกะเว้นนี่ผมมาเป็นคนแรกเลยมากินเป็นคนแรกเลย ครับ <laughs> ว่าผมมาก่อนหมู่ครับ ผมมากินก่อนหมู่ ครับวังกะเว้นนี่ก็ค่ำแล้วครับ ครับผม ก็เนื้อหาใดที่บ่เป็นที่น่าสนใจหรือว่าท่านผู้ชมบ่พอใจตรงใดก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ จั่งใดก็ได้ก็คือว่านั่นล่ะครับผมก็ อยากกินอันนี้เดี๋ยวก็สิว่าผมกินแต่แนวเก่าอีกก็ต้องขออภัยจักหน่อยครับ ที่ เว้าพื้นเนื้อหาบ่เป็นที่น่าสนใจหรือว่า ท่านผู้ชมบ่พอใจตรงใดก็ผมก็ขออภัยนะครับเด้อ เพราะว่าผมก็อยากกินเนื้อย่างผมก็เลยมาถ่ายกินครับก็คือว่านั่นล่ะครับผมก็ อย่าว่ากันครับแต่กินแต่แนวเก่าก็อย่าว่ากันครับครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมบางคนอาจสิติอยู่ว่ากินแต่แนวเก่า ครับก็คือเราก็โอเคครับก็อยาก อันใดเราก็กินอันนั้นล่ะครับผม เว้าพื้นถ่านก็ เที่ยที่สองเด้เที่ยวแรกนี่ถ่านมันใกล้สิมอดหมดแล้วครับผม ผมก็เลย สั่งถ่านมาใส่อีกครับ อันนี้ถ่านเที่ยวที่สองครับผม คุ้มค่าครับบุฟเฟ่ต์99 บาทครับคุ้มอยู่ร้านนี้ก็ถือว่าแซ่บครับใช้ได้ แต่ว่า ติด คนเบิ่งก็สิว่า ผมกินแต่แนวเก่าคนเบิ่งคือสิเบื่ออยู่แล้วนะครับ เบิ่งท่าทางเนาะ สิว่าผมกินแต่แนวเก่า คนเบิ่งคือสิเบื่ออยู่แล้วเนาะครับ <laughs> แม่นบ่ ร้านนี้ถือว่าคุ้มแซ่บมากครับ เก็บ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  ร้านนี้ถือว่าแซ่บครับคุ้ม หมดเกลี้ยงครับ เหลือแต่น้ำมันมันก็บ่กิน หมดเกลี้ยงอันนี้ก็น้ำมันมันก็บ่กินหมดแล้ว โอ้น้ำมันสีดำ ครับนี่ก็ <coughs> ขอบคุณครับที่รับชมครับมื้อนี้ จังไดก็ <coughs> ขอบคุณสำหรับร้านฟีฟ่าครับ ที่ได้ผมมาถ่ายทำครับ บุฟเฟ่ต์99 บาทครับมื้อนี้ ครับผม บรรยากาศในร้านคนก็เริ่มหลาย <laughs> คนออกมากินเรื่อยๆ <laughs> ครับผม ครับ ไอ้กา คงสิบ่ว่ากันนะครับกินแต่แนวเก่าคนเบิ่งก็คงสิ อาจสิเบื่ออยู่ดอกครับเห็นว่าผมกินแต่แนวเก่าหลายก็ดีกินแต่เนื้อย่างหมูกระทะหลายเพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นก็สิเบื่อ <coughs> เพิ่นก็สิเบื่อคือกันเว้าพื้นคนเบิ่ง รายการผมก็ดีก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับอันนี้ จั่งใดก็ <coughs> ขอขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับจั่งใดก็ ครับสวัสดีครับผม นะครับ เดี๋ยว เช็คเงินหนึ่งเบิ่งกันนะจ่ายเงินมันเงินครับผม ครับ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  เฮ้ มันยิ่งไง เช็คบิลนะครับพี่เช็คเงินนะครับ ย่องเล่นนะลูกสาวยิ่ง ไปครับไป ครับ เรียบร้อยครับผม ขนาดวาล่าแล้วแท้ๆครับ อยากให้เบิ้งบางคนถามถึงว่า ไอ้ <coughs> อยากให้ผมจ่ายเงินให้เห็น <coughs> แฟนคลับบางคนอ้น คนเบิ่งรายการผมบางคนเขาอยากให้ผมเห็นโอ้ย อันจังซี่ไหมครับเขาอยากให้ผมจ่ายเงินให้เห็น <laughs> ผมก็เลยจ่ายเงินให้เขาเห็นครับ <laughs> ครับเพราะว่าแฟนอ้นคนเบิ่งบางคนเขาคอมเมนต์เข้ามาจ่ายเงินให้เห็นแหน่นายอันหมดว่าผมก็เลยจ่ายเงินให้เห็นนะ <laughs> ครับครับขอขอบคุณครับ ลาไปแล้วครับผม